โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผม EP 2 สำหรับรายการสายฟรีต้องรอดนะครับผมก็สรุปคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนาะมันค้าง PVP 5 ครั้งใช่ไหมแต่ว่า Quest หายไปแล้วท่านผู้ชม Quest PVP 5 ครั้งที่ผมเล่นค้างไว้ 3 ครั้งอะ วันต่อมา ข้ามคืนมาคือมันหายเลยอะ ก็สรุปมันเป็น quest รายวันนะทุกคนไม่ใช่ quest ของตัวสมัครใหม่นะครับตอนนี้ตัวสมัครใหม่ก็จะมีเนี่ย quest อันเนี้ย item mode นะครับอันเดียวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภารกิจรายวันนะครับ quest รายวันเดี๋ยววันนี้เรามาทำภารกิจเพิ่มนะมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าเซ็ตล็อกเกอร์ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะอันดับแรกเลยผมจะซื้อเซ็ตล็อกเกอร์ขอบฟ้ามาใช้ก่อนนะครับทุกคนยังไม่รู้ราคาเลยด้วยซ้ำตอนนี้เวลยังไม่ถึง10ด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปลงเล่น PVP ต่อครับท่านผู้ชม เล่น1ครั้งนะ6คน2ทุ่มยังไม่มีคนเล่นอีกเหรอ อ๋อมันเป็น free zone แต่ free zone ไม่มีคนไม่มีห้องมีห้องแค่นี้คนน้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนท่านผู้ชมไม่มีคนเลยอะทุกคนนี่2ทุ่มนะตอนนั้นคลิปที่แล้วผมทำตี 3ยังมีห้องนะยังมีห้องให้เล่นนะ คือเข้ามาได้ห้องเล่นเลยอะแต่ free zone เอ้ยไม่ใช่แต่คลิปนี้ผม2ทุ่มแล้วคนก็น้อยด้วยขาดอีกคนนึงรออีกสักแป๊บนึงท่านผู้ชมตอนนี้ไม่มีคนแล้วอยู่ใน PVP อ่ะเข้ามาแล้ว1คนได้เล่นสักที อ้าว เดินมาลงดีพร้อมกันอีก อีเวน ทีมดิโอ้โหฮัลโหลอีสัตว์ ลงที2ทีตายเลยเหรอ เหี้ยเกินไปเปล่า มีเพื่อนช่วยมีเพื่อนช่วย โดนกูก็โดน ตุ้ม เฮ้ยโดนเตะเฉย นี่ไง double kill แล้วกูอี โดนตัวเดียว โอ้ เออ อีคืนอีมาอีกลับไม่โกงไปเดี๋ยวไปรับ quest กันโอเค quest เสร็จไป2อันเลย เดี๋ยวรับ quest ปาร์ตี้รายวันก่อนแล้วกันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะให้ย้อนกลับมาเล่น Hunting Zone นะถ้าเวล10น่าจะเวล10แล้วน่าจะเวล10อ่ะเออลิ้นเป็นไรเนี่ยนี่ไงมี quest มาให้รับอีกเวล10ยังโอเคเวล10แล้ว มี quest มาอีกอันนี้คือ เล่น team battle ก็เล่น PVP เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็ ใช้ท่าทีมเหรอหรือยังไงอันนี้ผมไม่เคยทำ quest อะ ส่วนมากไม่ได้ทำ quest นะครับเล่นฮับคิโดแล้วกัน โอเค เข้าสู่โหมดเลือกสายอาชีพครับทุกคน เราต้องเอาชนะไอ้ตัวนี้ให้ได้ แล้วเร็วมาก สายฮับคิโด โอเค ปุ๊บ ลงดี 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 โอ้โห จังหวะไม่ได้ หลบ ทุบ ลงดี โอ้ เตะไปไกล เว้ยเอ้ย ว่าจะต่อเนื่องซะหน่อย ไม่ได้ต่อเลย กระโดดถีบเบ้าหน้า โดนจับอีก กดดิ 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 อุ้ย หลบได้เฉย ติดสตันอีกกู นี่เดินมาคิว ตาย โอเค เราก็จะได้คัมภีร์สกิลมานะ แต่เป็นบวก0นะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์มฮับกิโด ของที่ได้เมื่อกี้มันเข้าจดหมายนะท่านผู้ชม เราต้องกดรับจากจดหมาย แล้วมาเสร็จเราก็เปิดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ skill เข้าไปซะ มันจะลำบากสักแค่ไหนกันเชียว ก็แค่สมัครใหม่เล่น นี่บวกเพิ่ม status ไปอีก เช่า7วันครับ ใส่ไป โอเค เสร็จ ก็คือเป็น PVP เหมือนเดิมนะ สำหรับภารกิจ ส่วนภารกิจไอ้ลูกศรที่มันชี้ไปเนี่ย ข้างบนเนี่ย ก็คือเป็นภารกิจลงดัน เป็นภารกิจรายวันนั่นแหละนะครับ มีทุกคน ไม่ใช่แค่ผู้เล่นใหม่นะ แต่ว่ามีทุกคนภารกิจนี้ โอเค เรามาทำภารกิจผู้เล่นใหม่ของเราต่อครับ ก็คือทีม battle เล่น PVP นะครับ 6 คนขึ้นไป มันน่าจะต้องใช้ท่าทีมหรือเปล่าวะ ไอ้ภารกิจเนี้ย ผมไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองทำไปนะครับท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่รู้ด้วยก็ดูคลิปนี้แล้วกันว่าเล่น PVP เฉยๆก็ได้หรือว่าต้องใช้ท่าทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ท่าทีมด้วยแล้วกัน ทีมสวย โอเค เฮ้ย ทำไมลงดีไม่โดนนะกู ฮัลโหล โอ้โห ลุกมาอีเลยเหรอ มา มา อย่าเดินหนี อย่าเดินหนี ตาย <laughs> ผมว่าจะเดินไปอีมันนะเมื่อกี้ นี่ เจอสกิล ลงดี ลงดี ตาย 5 ที แรงมาก คิว จับ ตาย ไป ดีนะมันไม่ทีมอ่ะ จับให้เพื่อนอี ได้ โอ้โห อีเพื่อนผมทำไมเรา ผมล้างแค้นให้แล้วเพื่อน โอ้ โอ้ ตัวนี้คอมโบเก่งไม่ไปเล่นห้องแดงวะ มาคอมโบห้องนี้ทำไมกันอะ ผมไม่ตาย โอเค ภารกิจเสร็จ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องทีมหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้ผมได้ทีมอยู่ครั้งหนึ่งพอดี ทุกคนก็ลองเล่นเอาแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกแชร์กันไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ได้เงินมาอีก 2,500 ท่านผู้ชม นี่ สมัครใหม่มันจะยากแค่ไหนกันเชียววะ ใช้งานจริง PVP ย่อ เฮ้ย บ่อยไป ไป กลับไปที่ฟรีโซนเหมือนเดิม แล้วให้รับทีละขั้นตอนด้วยนะประเด็นน่ะ เนี่ย แล้วกูต้องนั่งรอห้องว่างอีกทีนี้ อ้าวไปล็อกตัวนู้นเฉยเลยโดนเดินมาตายอ้าว double kill แบบงงๆช้ามาก อีว่าวทำไมล่ะเพื่อน3ตัวรวมกันแบบนี้อยู่โดนตัวเดียวไอ้ตัวนี้รู้มากมันเดินออกไปเนี่ย อุ๊ยๆๆๆโดดถีบ Triple Kill นี่ไงกวาดไป2ตัวแล้วเลือดเต็มไอ้ตัวเนี้ยไงหลอนคิวไปแล้ว1ทีมไปอีก1สวยเก๋ลำทำไมล่ะเพื่อนอู้แรงมากมีไอเทมแล้วแรงมากมีไอเทมแล้วแรงมากไม่ได้เล่น PVP นานฝีมือตกไปเยอะปกติก็ไม่เก่งอยู่แล้วและ E ทำไมล่ะ Fantastic ไป1 <chuckles> Fantastic Fantastic ไป1ทีมทีมไม่ทีมเลยอีเวนทีมหน่อยทีมหน่อยทีมโอ้ไอ้เหี้ย <chuckles> อะไรวะอะไรกันวะเนี่ยไม่ผิดไม่ทงไม่ทีมอะไรเลยไม่มีทีมเวิร์กเลย Fantastic ไปอีก1ทำอะไรจ๊ะ Fantastic ไปอีก1เก็บ Fantastic รัวๆว่ะท่านผู้ชมอุ๊ยๆๆอะไรอะโจ๊กอะไรอะตายนะน่ะตายนะน่ะอุ๊ยไม่ตายโดนอีสะท้อนตัวอีไอ้สะท้อนอีตัวเองไม่ตายท่านผู้ชมนี่ลงดีไป1ลงดีไปอีก1แล้วจับโอ้โฮโจ๊กเอ๊ยไม่โดนโจ๊กมันวงเล็กนะครับเฮ้ยเพื่อนโดนอีมันมาอีกแล้วโจ๊กเฮ้ยฝั่งนู้นออกกันหมดเลยโอ้โฮอีสวนเลยเหรอเพิ่งกดสายฟ้าไปมาเดี๋ยวอีสวนบ้างอ้าวสรุปไม่ดีถอเวลาอีกเล่นเพิ่มอย่าลำเยอะอ้าวเฮ้ยทำไมโจ๊กมันถึกอะโจ๊กถึกเกินท่านผู้ชมชนะขาดเลยว่ะรอบนี้เฮ้ยอ๋อได้คูปองวาเลนไทน์เฮ้ยได้2อันเลยเหรออันนี้เอาไปแลกอะไรวะผมยังไม่ได้ดูเลยนะตั้งแต่อัปเดตมาวันอังคารที่แล้วอะผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยว่าไอ้วาเลนไทน์มันแลกอะไรได้อะไรบ้างนะครับเฮ้ยบวกเงินอีก 3,000 เซนท่านผู้ชมเงินเรา 36,000 แล้วได้ล็อกเกอร์กี่ชิ้นวะเนี่ยเดี๋ยวออกไปรับ quest ก่อนท่านผู้ชมได้เงินมาอีก 2,500 เราก็จะมี quest ให้เราทำอีกนะสำหรับผู้เล่นสมัครใหม่นะครับอะไรวะเนี่ยบรรลุภารกิจเปลี่ยนอาชีพกูเปลี่ยนไปแล้วนี่ทำไม quest เพิ่งมาวะได้เงินมาอีก 2,500 อ้าว quest หมดแล้วท่านผู้ชมแต่มี quest ให้ไปตรงปาร์ตี้น่าจะเป็นเล่น Hunting Zone อ้าวไม่ใช่เหรอใช่ไหมดร.เคไม่ใช่ปาร์ตี้รับ skill จากดร.เคอะอะไรวะอ๋อก็ได้รับกล่อง skill ฟรี1กล่องแล้วก็เงิน 3,000 เซน อัปเกรด skill มันให้ผมอัปเกรด skill เหรอ ไม่มีใบบวก ต้องไปหาซื้อใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเสียตังค์เพิ่มนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เดี๋ยวไปหาซื้อใบบวกแป๊บท่านผู้ชม นี่ตีลงดีเลย เสียตังค์เพิ่มอีก 1,000 หมดไป 16,000 เงินลดลงมาเหลือเท่าเดิมแล้ว โอเค กลับมารับ quest ต่อท่านผู้ชม ได้เงินมาอีก 3,500 ไม่คุ้ม มี quest ให้ทำอีกข้างบน ปาร์ตี้หรือเปล่า หรือว่ามนุษย์ลำโพงเนี่ย PVP อีกหรือเปล่าเนี่ย มาที่ยูกี้ท่านผู้ชม หลังจากเคลียร์ Park Arcade อุ้ยได้สว่านเลยเหรอ ให้ได้ rank C ขึ้นไป เอ้ย ได้สว่านเลยเหรอ เอาเรื่องนะ มาทำ quest ต่อเลยท่านผู้ชม ลงดีอย่างเดียว ลงดีอย่างเดียว ไม่ตายด้วย ต้อง3ที ใช้เวลากว่าจะถึงบอส 3 นาที แล้วหลบเก่ง แล้วหลบเก่ง เอา E ไปแดก อุ้ย มัน E คืนนะ ไม่มีคิว โอเค ตายสักที 4 นาที ได้ rank C พอดี มันก็มีถึง rank C อ๋อ rank D มี rank D ด้วยใช่ไหม ใช่ป่าวะ บวกเงินมาอีก 3,600 ครับท่านผู้ชม กี่หมื่นละ 35,000 ได้เงินมาอีก 5,000 โอเค มนุษย์ลำโพง Quest PVP ต่อ PVP 5 ครั้ง ตอนนี้มีเงิน 40,000 แล้ว เดี๋ยวภารกิจเราค่อยมาทำต่อคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้ลองเดินดูเซตล็อกเกอร์ขอบฟ้าก่อนนะครับท่านผู้ชม เราจะไต่ rank ไปทีละเรื่อยๆทีละเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับว่าจะได้กี่ชิ้นนะ 40,000 เก็บมา 2 วัน โอเคท่านผู้ชม สรุปผมลืมดูเวล 20 นะ ถึงจะใส่ได้นะสำหรับขอบฟ้านะ ตอนนี้เราใส่ได้แค่ขอบเขียวอะ กับไม่มีขอบอะ แค่นั้นเลยนะครับ ลืมดูเลยนะครับ มันต้องใช้เวล 20 นะผมลืม อ๋อ ซื้อมาแล้วด้วย 20,000 ท่านผู้ชม มือ Inventor นะครับ ผมว่ากะว่าจะทำแบบเซต 33 อะไรเงี้ยนะครับ Inventor General นะครับ เซตจีน แล้วก็ Locker อะไรเงี้ย สรุปซื้อมา มันนึกได้ พอกดซื้อปุ๊บ นึกได้เลย เอ้ย มันใช้เวลเท่าไหร่วะ พอกดดูเท่านั้นแหละ เรียบร้อย เสียเงินฟรี 20,000 ใส่ไม่ได้ด้วย โยนขายได้แค่กี่พันเอง 6,000 7,000 ต้องรอถึงเวล 20 เลย เราต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เป็นอุปสรรคมากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สำหรับมือใหม่นะ ท่านผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคน ตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับรายการนี้ด้วย จะไปรอดหรือไม่ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม ตามนั้น ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยสำหรับคลิปสายฟรีต้องอยู่รอดนะครับ สำหรับ EP ที่ 2 ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับผมในคลิปหน้าแล้วกัน quest ตอนนี้ก็หมดแล้ว เหลือแค่ quest PVP 5 ครั้งเนี่ย สำหรับ quest สมัครใหม่ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดช่วงแรกๆอ่ะ มันจะมีให้เล่น Hunting Zone เลย มันจะมีให้เล่น Hunting Zone เยอะเลยนะครับ เนี่ย พวกค่า กี่ตัวนะ 50 ตัวหรือ 100 ตัวอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะมีให้เล่นอีกนะ น่าจะต้องเล่นปลดล็อก PVP 5 ครั้งนี่แหละดูทรง แต่คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้อย่างยิ่งอย่างสูงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปหน้าครับผม